ครับ มึงครับแง่แรกครับแง่แรก แง่แรกลงน้ำแล้วครับ นี่ครับสายบันไดครับลิงนะครับของ พญจอยครับ
อือ
นี่ครับนั่นของพญโทนครับ ช่อฝ่าแดงครับ
ทำไมเป็นของปีศาจพี่น้อง
ครับผมให้เป็นของปีศาจจะตุ๋ยมันวะ
บุ้ย
ระวังนะครับเด้อระวังเงียงครับระวังปลาเงียงครับ นี่นะครับมือนี้ผมจัดให้ครับบัตร แปดร้อยห้าสิบครับ นี่ครับ นี่ครับ
ได้ได้ ได้ละไปทั้งนั้น
ได้แล้วได้แล้ว
นี่ครับผมโอ้ยผักครับ
ว้า เอา
มึงครับนี่มึงของจ่าตุ๋ยครับเนี่ยเพิ่นค่อนข้างสิห่างเนี่ยครับตัวนี้
อืม
เดี๋ยวง่ายแล้วก็ครับปลาตะเพียนครับบังคับปลาตะเพียนครับ
อืม
โอ้
ตะเพียนใส่เลยครับ
โอ้
ได้หายแนวนี่
นี่ครับ นี่ครับ
ว่าขึ้นได้บ่ละเพิ่นนี่บัดนี้
นี่ครับจัดให้มือนี้ให้พี่น้องราคามิตรภาพเลยครับ
อุ้ย
เฮงมือสมัครเล่นบัดนี้
ขึ้นได้ปะล่ะ โอ้ย
เฮ้ยหินหน้าหอเฮ้ย
โอ้ยได้ปลดกันสู่คน โอ้ย อายาเลยจ้าตุ้ย
ขาดเว้ย
ใช่
โอ้ย
<laughs>